มีสาวคนหนึ่งค่ะเขารูปร่างใหญ่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อแฟนหลังจากที่เห็นฝ่ายชายเนี่ยทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงเธอมานานละงานนี้โอ้โหคุณผู้ชมคะเปลี่ยนแปลงตัวเองปุ๊บผอมมากสวยสุดๆเลยค่ะเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนเลยนะคะผู้ใช้ TikTok ชื่อว่าคุณวินนะคะก็ออกมาโพสต์แชร์เรื่องราวของตัวเองเนี่ย ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อแฟนหนุ่มพร้อมกับมีการเผยข้อความค่ะว่าเหนื่อยทำงานเลี้ยงเรามานานละผอมให้แฟนสักหน่อยก็คืออยากจะเปลี่ยนตัวเองให้แบบเอาใจแฟนสักนิดนึงไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะซึ่งจากในคลิปนี้นะคะจะเห็นได้ว่าจากตอนแรกเธอเองก็เป็นสาวรูปร่างใหญ่เลยแต่ว่าตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักแบบดูแลตัวเองอ่ะผู้ชมคะก็เลยกลายเป็นสาวสวยที่ดูดีขึ้นมากๆเลยแล้วต้องบอกเลยว่าเมื่อเธอผอมแล้วสวยขึ้นมากๆจริงๆนะคะเปลี่ยนไปเหมือนกับเป็นคนละคนเลยจริงๆค่ะหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเอ้ยฝ่ายชายโชคดีมากเลยนะที่เหมือนถูกรางวัลแบบถูกรางวัลที่1ก็ว่าได้อะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลตัวเองไม่ได้แบบว่าจะต้องผอมแล้วหมายความว่าจะดูดีนะคะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองดูแลตัวเองให้รู้สึกว่าฉันแบบดูในกระจกแล้วฉันสวยนะฉันภูมิใจนะปรับบุคลิกตัวเองไปก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนผอมแล้วต้องลดน้ำหนักให้มันผอมแต่ว่าดูดีเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ทางที่ดีค่ะควรจะลดในแบบที่ตัวเองไหวออกกำลังกายควบคุมอาหารแล้วก็อย่าหักโหมจนเกินไปด้วยนะคะ